เกิดอะไรขึ้น ทำเอาแฟนคลับรวมถึงเพื่อนพ้องคนดังในวงการบันเทิงต่างก็พากันเป็นห่วง และเข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม เมื่ออยู่ดีๆนักแสดงสาวรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบแปด ปีนก จริยาแอนโฟเน่ก็ได้ใช้พื้นที่บน อินสตาแกรม เจ เอ ไอ วาย เอ เอ็น เอฟ โอ เอ็น อี โพสต์ภาพจอดำ พร้อมระบุแคปชั่นสั้นๆ คล้ายเป็นการตัดพ้อความรู้สึกอย่าง กลับมารักตัวเอง และพอแล้ว ซึ่งก่อให้เกิดความสงสัย และหลากหลายประเด็นคำถามตามมานับไม่ถ้วนว่าสรุปแล้วมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเจ้าตัวกันแน่ กระทั่งภายหลังนกจริยาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว ด้วยการโพสต์ภาพวาดที่ระบุข้อความภาษาอังกฤษ Thank you และเขียนแคปชั่นกำกับออกเล่าความรู้สึกขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจดีๆมาให้ก่อนจะย้ำชัดให้หลายคนได้คลายความเป็นห่วงว่าเรื่องที่ทำให้เธอออกมาโพสต์ข้อความและภาพถ่ายดังกล่าวนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับครอบครัว ขอบคุณทุกๆคนนะคะยังยิ้มได้และค่อยๆมองอย่างใจเย็นให้สติกับตัวเอง มันคงเป็นความอ่อนล้ากับพลังงานลบที่มีมากมายรอบตัว ยังยิ้มค่ะยังยิ้มยังเชื่อมั่นในสองแขนสองขาหนึ่งสมองหนึ่งใจของตัวเราแต่ความน่ารัก และน้ำใจดีงามที่ส่งมาทำให้ตื่นรู้ได้เร็วนี่ใช่ไหมพลังดีๆๆไม่ใช่เรื่องครอบครัวนะคะขออนุญาตแจ้งไว้ ตันกะของคนตอนนี้เรียกว่าป่วยได้ไหมหรือเป็นเราที่ป่วยพิจารณาอยู่ค่ะ ซึ่งล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของนกจริยาได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่านักแสดงสาวรุ่นใหญ่มีความตั้งใจจะเข้าพิธีปลงผมบวชชีณเสถียรธรรมสถานในวันที่ หก เมษายนนี้เป็นระยะเวลา สิบห้า วันส่วนสาเหตุของโพสต์ดังกล่าวที่แชร์ผ่านอินสตาแกรมนั้นคาดว่าเป็นเพราะความเครียดสะสมจากการทำงาน